สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิบ่ายนะครับหุ้นนิเคอิบ่ายของวันที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะจะมีให้ชมทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับวันละสองรอบนะหุ้นนิเคอินะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเอาเราก็มาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรนะครับรอบบ่ายนะ ออกบ่ายโมงตรงนะครับห้าหกเจ็ดนะครับเน้นที่ ห้ากับหกนะครับอืม แปดห้า เก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้า เอา ห้อย ไปอยู่ทำไมตรงนั้น ห้อย ห้อย โอ้นี่อยู่ตรงนี้อืม แปดห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าครับ แปดหก เก้าหก ศูนย์หกหนึ่งหกสองหกนะครับ อ่ารวมกันนะครับเน้นที่ห้านะ ห้าตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้นะครับ อันนี้ขอเน้นที่ท้ายๆนะครับ ครับตามนี้เลยครับ ชนชอบค่อยจัดนะครับ ไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมไปนะครับตามนี้นะครับ ตัวนี้จะเด่นนะสีเขียวดีนะครับ เน้นที่ห้านะครับ สองห้าลูดวิ่งนะครับ ครับตามนี้เลยครับครับ วินที่ตรงนี้นะครับอ่ะเรียบร้อยแล้วจดเอานี่เคอีบายนะครับนี่เคอีบายนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับไม่เจ็บไม่จน มั่งคงมั่งคั่งมั่งมี ทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขเฮงๆครับ สวัสดีครับ